สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้เรามาช่วยสร้างบ้านเสียสันนะ นี่ครับเจ้าของตรงนี้แหละเราจะ อ่า มาเคลียร์ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเอาเหล็กเอาอะไรครับมาลง เดี๋ยวให้เสียเอกเขาจัดการครับ
ตะตุกจะระวังนะ
<laughs> เรามาช่วย ทำความสะอาดก่อนครับ โดยเอา ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ จัดการหญ้า ให้มันเรียบ อันนี้อันนี้กี่งานเนี่ย
สองร้อยสามสิบตารางวา
สองร้อยสามสิบตารางวา
งาน จะให้
ซื้อเท่าไหร่
อีกลำซิ่งมาเคลียร์ครับ
สี่แสน ตรงนี้สี่แสนเลยนะ ทำกำแพงอะไรเรียบร้อยแล้วครับอีก เขาเขาสร้างกี่เดือนนะเสร็จ
สองเดือนกว่าครับ
ประมาณสองเดือนกว่าครับ
เหรอ ได้ ไม่นานหรอกสักยี่สิบนาทีก็ได้
เฮ้ยมันน่วมแล้วดิ อย่าใกล้กำแพงเด้อ
เอ็กกำแพงเด้อ หน้าหน้างาน โอ้สอง ตรงเล็กละ
เขาจะอยู่ติดกับทางเลยครับ ต่อไปถ้ามาเล่นกับคนโคก จะมีที่จอดรถ
แล้ว แล้วบอล แล้ว
อันนี้รถของเสียสันเลยนะ ใช้คูโบต้าครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ใช้ตราเพชรครับ หางรถไถ ทั้งผานด้วย
ได้เลยเจ็ดห้าเก้าหนึ่งละ เออก็โทรมาเนี่ย อืม
อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะมีหมดกี่รถเนี่ย
น่าน่าจะ รอบแรกแปดสิบรอบหลัง ห้าสิบ
เที่ยวเท่าไหร่
ห้าร้อย
เที่ยวละห้าร้อย โอ้
มีรอบหลังอีกนะ
หมดเฉพาะถมดินก็เป็นแสนดินเดียว
ไม่ถึงสามประมาณ
ไม่ถึงหรอ
ห้าหมื่นกว่า เอ๊ะอย่าอย่าไปใกล้กำแพงเยอะนะ
<laughs>
กำแพงไม่ต้องเข้าไปใกล้เลยเพราะมันยังไม่แน่น
ไถไถก่อนนิดหนึ่งลูบลูบ
อืมรูปๆพอ
หญ้าจะเยอะมาก หญ้าจะรกมาก <laughs> งบประมาณในการสร้างบ้านประมาณสองล้าน <laughs> ในบ้านจะ ทำตรงไหนช่วงนี้เหรอ
น่าจะช่วงนี้แหละป๋า
ประมาณนี้เนาะ ที่ติดกับทางเลยครับ ที่เขาจะติดกับทางเลยเขาบอกว่าประมาณสองเดือนเสร็จ หญ้าจะเยอะมาก โอ้ สูงกว่า ถนนประมาณ สามสิบเซนครับอุ้ย มีโคลนด้วย
อยู่กับตาตรงกี่กี่ปีนะ
ฮะ
เสียเอ็กเนี่ย
ไปได้
ที่เคยเป็นลูกน้องตาตรงอ่ะ
โอ้ไม่ถึงปีหรอกอืมมันโดดไปนั่นไปนี่ดิ
ไม่ถึงปีว่ะ แต่ว่า ดังดังนี่หลายดนแล้วใช่ไหมน่าจะดังรถ
ใช่ อืมไปอยู่กับเซติน อยู่กับ โอ้หลายเจ้าอ่ะ เนี่ยเจ้าเนี่ย <laughs> แต่ฝีมือนะ
ดีมาก
เออ เสกดัมซิ่งครับ แต่ห้ามใกล้กำแพงนะเดี๋ยวจะพัง